มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 574 ท่านชายท่านจักแย่งหินภาพลังเต๋าที่มากมายเช่นนี้ไปทำอะไรหรือ เมื่อเห็นหลัวซิวเที่ยวไปแก่งแย่งหินภาพลังเต๋ามาโดยตลอดหูชิงชิงก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้เช่นกัน แม้นประสิทธิผลการฝึกตนของหินภาพลังเต๋าจะดีกว่ากรองแก้วโลหิตเล็กน้อยแต่กลับเทียบเคียงกับหินบับไทชูไม่ได้เมื่อพูดตามหลักแล้วหลัวซิวยังไม่ถึงขั้นต้องบ้าคลั่งถึงขั้นนี้เพียงเพราะหินภาพลังเต๋าไม่กี่ก้อน เพราะมีคนบอกข้าว่าหินภาพลังเต๋าสามารถกลั่นเป็นยาเซียนนภาเต๋าซึ่งเป็นของดีที่สามารถยกระดับแดนเกณฑ์หลัวซิวยิ้มพลางตอบกลับ ยาเซียนนภาเต๋าหูชิงชิงสายหน้าเห็นได้ชัดเจนเลยว่านางก็ไม่เคยได้ยินยาเซียนประเภทนี้มาก่อนเช่นกันแต่ประสิทธิผลในการยกระดับแดนเกณฑ์กลับทำให้นางรู้สึกช็อกเป็นอย่างมาก อย่างที่ทุกคนทราบกัน โดยส่วนใหญ่แล้วประสิทธิผลของยาจะเป็นการยกระดับผลการฝึกตนตัวสำนึกร่างเนื้อหรือฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บไม่ก็ยกระดับศักยภาพต่างๆเป็นต้น แต่ของที่ใช้ในการยกระดับแดนเกณฑ์ที่จอมยุทธตระหนักรู้ได้นั้นกลับเป็นสิ่งที่ดูดีแค่เปลือกนอก นี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นกันที่นางได้ยินว่ามียาที่สามารถยกระดับแดนเกณฑ์ได้ด้วย อันที่จริงยาเซียนพาเต๋าที่ลู่ยู่จือกล่าวถึงคงอยู่หรือไม่นั้นหลัวซิวก็ไม่แน่ชัดเช่นกันทว่าความเป็นมาของหอคอยนภากาศสลึบอย่างยิ่งในเมื่อที่นี่สามารถหล่อเลี้ยงหินภาพลังเต๋าออกมาได้เช่นนั้นเขาคิดว่าประโยชน์ของหินภาพลังเต๋าต้องไม่ได้มีแค่สิ่งที่มองเห็นเพียงภายนอกอย่างเดียวแน่นอน มิหนำซ้ำวังนภา12ก็กำลังรวบรวมหินภาพลังเต๋าเช่นกันหินภาพลังเต๋า20ก้อนก็สามารถแลกกับโควต้าในการเข้าไปในสถานแหล่งเต๋าได้แล้วจึงแสดงให้เห็นเลยว่าหินภาพลังเต๋าต้องไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไปแน่นอนแต่คนส่วนใหญ่แค่ไม่ทราบประโยชน์ยิบย่อยของมัน นอกเหนือจากนี้แล้วหลัวซิวก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เขาประสบพบเจอลู่ยู่จือให้หูชิงชิงฟังเช่นกันหลังจากที่เขารวบรวมหินภาพลังเต๋าได้เพียงพอแล้วเขาไม่มีแผนการที่จะพาหูชิงชิงไปพร้อมกันเนื่องจากทันทีที่เกิดอุบัติเหตุอะไรละก็เขาอาจจะไม่มีเวลาไปสนใจนาง แม้นหูชิงชิงจักไม่อยากให้หลัวซิวไปเสี่ยงคนเดียวแต่ก็เข้าใจเช่นกันว่าบางทีศักยภาพของนางอาจช่วยเหลืออะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ แม้นางจะเป็นผู้แข็งแกร่งผู้สูงส่งกลับชาติมาเกิดทว่าไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับหลัวซิวหรือลู่ยู่จือแล้วก็แตกต่างจากพวกเขาไม่น้อยเลย หลังจากที่นางมาถึงชั้น 12 ของหอคอยนภากาศแล้วก็ได้เดินทางไปบนยอดเขาที่สูงที่สุดนั่นเช่นกันและได้พบกับลู่ยู่จือด้วยแต่ทว่าเมื่อนั้นนางไม่ทราบตัวตนของฝ่ายตรงข้ามอีกทั้งนางก็ไม่ได้รับความสนในจากลู่ยู่จือด้วยมิเช่นนั้นละก็นางคงถูกลู่ยู่จือเชื้อเชิญให้ร่วมมือกันตั้งนานแล้ว เพียงพริบตาเดียวเวลาก็ล่วงเลยไปอีก2 เดือนกว่าจู่ๆหลัวซิวก็ได้รับข่าวคราวที่ส่งมาจากลู่ยู่จือ เขาหยิบไข่มุกสื่อสารออกมาแผ่ตัวสำนึกเข้าไปด้านในจากนั้นก็มีเสียงของลู่ยู่จือสะท้อนเข้ามาในหูผู้เพื่อนยุทธยังรวบรวมหินภาพลังเต่าเต่าเต่ารำไม่ครบหรือข้ารวบรวมครบแล้วข้าจักรอเจ้าที่สถานที่แห่งนั้น ข้ากำลังจะเดินทางไปแล้วหลัวซิวเก็บไข่มุกสื่อสารกลับเข้าที่ก่อนจะพูดกับหูชิงชิงว่าตัวเจ้าเองก็ระมัดระวังหน่อย เจ้ารับธงค่ายและผังค่ายเหล่านี้ไว้ก่อน หลัวซิวหยิบธงค่ายและผังค่ายบางส่วนที่ตัวเองกลั่นได้ออกมา อีกทั้งถ่ายทอดวิกลในการควบคุมพวกมันให้แก่หูชิงชิง เมื่อมีค่ายกลเป็นอุบายช่วยเหลือสนับสนุนเช่นนั้นต่อให้ประสบพบเจอกับการรุมโจมตีไล่ล่าอีกหูชิงชิงก็ไม่ถึงขั้นจนตรอกอย่างครั้งก่อน ข้าจักระมัดระวังเองท่านเก็บของเหล่านี้ไว้ใช้เองเถอะหูชิงชิงบ่ายเบี่ยงอย่างแน่วแน่มากๆเนื่องจากนางทราบอยู่ว่าหลัวซิวจะไปคบค้าสมาคมกับลู่ยู่จือฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้สูงส่งยุคแรกแห่งโลกเสวียนภูมิหลังยิ่งใหญ่มาก นางกังวลว่าหลัวซิวจะเสียเปรียบเมื่อถูกฝ่ายตรงข้ามวางแผนลอบทำร้าย ข้ากลั่นไว้เยอะมาก ยังเหลือไม่น้อย เจ้าเก็บไว้เถอะหลัวซิวยัดแหวนเก็บของที่มีธงค่ายและผังค่ายเข้าไปในมือหูชิงชิง ท่านชายโปรดระวังตัวให้มากๆด้วยนะเจ้ากะหูชิงชิงไม่ได้ปฏิเสธต่อดวงตาที่ใสแจ๋วคู่นั้นจ้องมองหลัวซิวด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยน วางใจเถิดต่อให้ลู่ยู่จือนั่นจักแข็งแกร่งมากเพียงใด ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หลัวซิวยิ้มอ่อนก่อนจะกระโดดขึ้นฟ้าทีหนึ่งแล้วหายไปจากท้องฟ้า อันที่จริงหลัวซิวรวบรวมหินภาพลังเต๋าครบ100ก้อนตั้งนานแล้วสาเหตุที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายติดต่อหาลู่ยู่จือก่อนนั้นด้านหนึ่งเป็นเพราะเขาอยากรวบรวมหินภาพลังเต๋าให้มากกว่านี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นเพราะเขารู้อยู่ว่าลู่ยู่จือต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาตัวเองก่อนแน่นอน ในแหวนเก็บของของเขามีรวมหินภาพลังเต๋าได้เกือบ200ก้อนแล้วเขาคาดคะเนว่าจำนวนที่ลู่ยู่จือรวบรวมได้ต้องไม่น้อยกว่าเขาแน่นอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการกวาดล้างในชั้นที่12ของหอคอยนภากาศของพวกเขาจะทำให้มีคนพลาดโอกาสที่จะได้เข้าไปในสถานแหล่งเต๋ากี่คน เมื่อมาถึงจุดที่สูงที่สุดของยอดเขาในชั้นที่12ของหอคอยนภากาศหลัวซิวก็พบว่าลู่ยู่จือมารอคอยเขาอยู่ที่นี่จริง ฮ่าฮ่า ผู้เพื่อนยุทธเจ้ามาสายไปหน่อยนะสายตาของลู่ยู่จือร่วงลงบนตัวหลัวซิวแล้วพูดอย่างเรียบนิ่ง ปริมาณหินภาพลังเต๋าน้อยเกินไปแล้วข้าก็ไปแข่งแย่งกับคนหลายคนเช่นกัน ถึงจะรวบรวมมาได้100ก้อนอย่างยากลำบากหลัวซิวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดเล็กน้อย ผู้เพื่อนยุทธส่งหินภาพลังเต๋าออกมาเถิดลู่ยู่จือไม่ได้หยุดอยู่กับประเด็นนี้นานเท่าไหร่นัก หลังจากสิ้นเสียงทั้งสองก็นำหินภาพลังเต๋าออกมาจากแหวนเก็บของ100ก้อนหินภาพลังเต๋า200ก้อนที่มีสีสันรัศมีแตกต่างกันกองอยู่ด้วยกัน แล้วมีรัศมีเทวอันน่าหลงไหลที่ตระการตาแย้มบาน เริ่มตั้งแต่ชั้นแรกของหอคอยนภากาศกระทั่งชั้นที่12ล้วนมีหินภาพลังเต๋าถูกหล่อเลี้ยงออกมาและแต่ละชั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของเกณฑ์พลังเต๋าประเภทหนึ่งที่แตกต่างกันดังนั้นจึงสามารถตามหาหินภาพลังเต๋าที่นี่ได้12ประเภท ลู่ยู่จือไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวสีหน้าอารมณ์ที่เรียบนิ่งก็ตึงเครียดขึ้นมาตามกันเห็นเพียงเขายกมือโบกทีหนึ่งหินภาพลังเต๋าทั้งหลายก็ร่วงลงบนตำแหน่งที่แตกต่างกันแล้วเกิดเป็นเสียงก้องที่มหัศจรรย์ สายตาของหลัวซิวก็กำลังสังเกตดูทุกกิริยาท่าทางของลู่ยู่จืออย่างละเอียดแต่กลับมองไม่เห็นเงื่อนงำอะไรจากหินภาพลังเต๋าเหล่านี้ที่เรียงรายกันดูจากกิริยาท่าทางแล้วเหมือนค่ายกลมากแต่กลับไม่มีร่องรอยของค่ายกลเลยแม้แต่น้อย หลัวซิวเชี่ยวชาญในวิธีค่ายมากๆจึงย่อมต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งดีอายุแล้วว่าค่ายกลทั้งปวงล้วนต้องมีลวดลายร่องรอยหากเป็นค่ายกลที่แม้แต่เขายังมองร่องรอยไม่ออกเลยละก็เช่นนั้นก็แสดงว่าระดับขั้นของค่ายกลดังกล่าวสูงส่งมากๆซึ่งอยู่สูงกว่าขอบข่ายที่เขายึดกุม ผู้เพื่อนยุทธ นี่คือค่ายกลหรือหลัวซิวถามคำถามในใจออกมา ลู่ยู่จือพยักหน้าก่อนจะยิ้มแล้วตอบกลับผู้เพื่อนยุทธขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์เป็นหนึ่งเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานเพียงหนึ่งเดียวตลอดกาล สายตาคมกริบดังเทพจริงๆด้วย นี่คือค่ายกลหนึ่งค่ายจริงๆมีนามว่าค่ายเทพนภาเต๋าซึ่งเป็นค่ายกลที่คนโบราณใช้ทลายเกราะกำบังของหอคอยนภากาศโดยเฉพาะ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองมีรอยยิ้มอ่อนๆปรากฏบนใบหน้าหลัวซิวทว่าในใจกลับรู้สึกหวาดหวั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อนึกโยงเข้ากับคำพูดที่ลู่ยู่จือบอกกับเขาในก่อนหน้านี้หลัวซิวก็สามารถคาดคะเนได้แล้วว่าเมื่อชาติปางก่อนหรือชาติปัจจุบันลู่ยู่จือต้องเคยเจอโบราณสถานที่เก่าแก่กว่ายุคไทชูอย่างแน่นอน อีกทั้งเขาได้รับโอกาสที่ไม่ธรรมดาในโบราณสถานแห่งนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่บันทึกในพระราชสารหรือค่ายเทพนภาเต่านี่ต่างเป็นสิ่งของที่ยอดเยี่ยมมาก ผู้เพื่อนยุทธหลัวเวลาของเจ้าและข้าเหลือไม่มากแล้วระยะเวลาทุกครั้งที่หอคอยนภากาศเปิดออกจะอยู่ที่3 ปี ทันทีที่เวลาล่วงเลยไป3 ปี เจ้าและข้าก็จะถูกส่งออกไป ลู่ยู่จือพลางพูดพลางโยนม้วนหยกชิ้นหนึ่งไปทางหลัวซิว หลัวซิวยื่นมือออกไปคว้าม้วนหยกเอาไว้ยังไม่ทันได้สำรวจลู่ยู่จือก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดก่อนว่าระดับขั้นของค่ายเทพนภาเต๋าสูงเกินไปข้าไม่สามารถกระตุ้นได้ด้วยกำลังแรงของข้าเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นจึงต้องให้ผู้เพื่อนยุทธร่วมมือกับข้า ข้าได้สลักวิกลที่ใช้กระตุ้นค่ายเทพนภาเต๋าลงในม้วนหยกชิ้นนี้ เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวหลัวซิวก็เหมือนได้รับสิ่งล้ำค่าสำหรับนักค่ายเทพคนหนึ่งแล้วการที่ได้รับค่ายกลวิกลที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนั้นล้วนเป็นทรัพย์สินที่ไม่อาจประมาณค่าได้ บางทีเขาอาจจะสามารถใช้วิกลชุดนี้ตระหนักรู้อนุมานกฎเกณฑ์วิกลที่ลึกซึ้งมากกว่าออกมาได้ แล้วทำให้ระดับฝีมือในวิถีค่ายของเขาก้าวเข้าสู่ระดับขั้นที่สูงกว่า อัจฉริยะผู้เป็นหนึ่งเดียวตลอดกาลไม่ได้มาอย่างไม่มีมูลแม้วิกลจะซับซ้อนมากๆแต่หลัวซิวกลับใช้เวลาเพียง10 กว่าลมหายใจก็ควบคุมมันได้แล้ว ผลลัพธ์นี้ทำให้ลู่ยู่จือรู้สึกตะลึงเล็กน้อยเขาจำได้ดีมากๆว่าครั้นเมื่อเขาฝึกวิกลชุดนี้ของค่ายเทพนภาเต๋าใหม่ๆเขาใช้เวลาไปเกือบครึ่งปีเชียวนะ ช่วงระยะความต่างระหว่าง10 กว่าลมหายใจกับครึ่งปีอยู่เหนือขอบเขตที่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทั่วไปแล้ว ช่างเป็นพรสวรรค์ที่น่ากลัวยิ่งนัก ความรู้สึกบนใบหน้าลู่ยู่จือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ภายในใจกลับชื่นชมความสามารถในการเรียนรู้ของหลัวซิวมาก ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามเขากลับไม่ทราบว่าสาเหตุที่หลัวซิวสามารถเรียนรู้พลังอมตะต่างๆได้รวดเร็วเช่นนี้นั้นพรสวรรค์และความสามารถในการตระหนักรู้อันน่ากลัวนั่นของเขาเป็นเพียงสาเหตุส่วนหนึ่งเท่านั้นวิถีไร้ลักษณ์ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ขาดไม่ได้เช่นกันเนื่องจากความสามารถที่วิถีไร้ลักษณ์เชี่ยวชาญมากที่สุดก็คือการอนุมานและตระหนักรู้ แม้จะยึดกุมวิกลแต่ไม่ได้หมายความว่าหลัวซิวยึดกุมความล้ำลึกของค่ายเทพนภาเต๋าแล้วเนื่องจากสิ่งที่สำคัญที่สุดของค่ายเทพค่ายหนึ่งก็คือผังค่ายการที่อาศัยเพียงวิกลอย่างเดียวแม้นจะใช้ความสามารถในการอนุมานของวิถีไร้ลักษณ์ก็อย่าคิดว่าจะสามารถอนุมานค่ายเทพนภาเต๋าที่สมบูรณ์แบบออกมาได้ ลู่ยู่จือย่อมไม่มีทางแบ่งปันผังค่ายให้หลัวซิวอยู่แล้วทั้งสองต่างอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แล้วปลดปล่อยวิกลที่ซับซ้อนออกมาพลังเวทรอบกายสั่นกระเพื่อม เวิ้ง มีรัศมีเทลที่แวววาวมากกว่าเดิมแย้มบานออกมาจากหินภาพลังเต๋าทั้ง200ก้อนพร้อมกันรัศมีเทลทั้งหลายผนึกรวมกันในอนัตตาจากนั้นอนัตตาก็ค่อยๆฉีกแยกออกด้วยความเร็วที่ช้ามาก ฮ่าฮ่า ช้าขนาดนี้เลยหรือ เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวหลัวซิวก็ขมวดคิ้วลงอย่างอดไม่ได้หากอิงจากความเร็วระดับนี้และก็การที่จะฉีกกระชากช่องทางที่สามารถทำให้มนุษย์ทะลุข้ามผ่านไปได้นั้นอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเกือบปีเลย เขานำสายตาจับจ้องไปทางลู่ยู่จือยังไม่รอให้เขาได้เอ่ยปากถามลู่ยู่จือก็เป็นฝ่ายพูดก่อนแล้วว่านี่เป็นวิธีการเพียงหนึ่งเดียวแล้วเพราะศักยภาพของเจ้าและข้าไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงสามารถกระตุ้นพลานุภาพของค่ายเทพนภาเต๋าได้แค่นี้แหละ เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวจากความรู้ความสามารถของหลัวซิวย่อมทราบอยู่แล้วว่าลู่ยู่จือไม่ได้ปิดบังความสามารถแค่ใช้วิกลก็สามารถดูออกแล้วว่าระดับขั้นของค่ายเทพนภาเต๋าสูงมาก และปัจจุบันผลการฝึกตนของลู่ยู่จือเป็นเพียงเทพมารระดับ8ขั้นสูงการที่ไม่สามารถจัดวางค่ายเทพนภาเต๋าที่มีพลานุภาพสูงกว่านี้ออกมาได้นั้น ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอยู่ เวลาล่วงเลยไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวหากทุกอย่างเหมือนอย่างที่ลู่ยู่จือกล่าวมาจริงๆเช่นนั้นระยะเวลาของทั้งสองคนก็เหลือไม่มากแล้วยิ่งอยู่ยิ่งเข้าใกล้ระยะเวลา3ปีที่กำหนด การที่ต้องโคจรค่ายเทพนภาเต๋าอย่างต่อเนื่องนานๆทำให้ไม่ว่าจะเป็นหลัวซิวหรือลู่ยู่จือต่างก็สูญเสียผลการฝึกตนจำนวนมากในช่วงเวลา1ปีนี้ทั้งสองต่างจะหยิบเม็ดยาเซียนที่ใช้ฟื้นฟูผลการฝึกตนออกมากินอยู่เป็นระยะ ในส่วนของยอดเขาที่พวกเขาอยู่นั้นก็ถูกค่ายเทพนภาเต๋าผนึกไปแล้วมาดแม้นว่ามีคนมาถึงที่นี่ก็อย่าคิดว่าจะสามารถบุกเข้ามาทำลายแผนการของพวกเขาได้ ในที่สุดหลังจากใช้เวลาไป1ปีอนัตตาก็แยกออกเป็นเส้นทางที่สามารถทำให้มนุษย์คนหนึ่งข้ามผ่านเข้าไปได้สักที ค่ายเทพนภาเต๋าผนึก จู่ๆลู่ยู่จือก็ตะคอกเสียงดังลั่นความเร็วที่มือทั้งสองข้างประสานอินยิ่งอยู่ยิ่งเร็วขึ้นทำให้ร่องรอยของอนัตตาที่ถูกฉีกกระชากมั่นคง เมื่อหลัวซิวเห็นอุบายที่เขาใช้ก็รู้แล้วว่าวิกลที่ลู่ยู่จือถ่ายทอดให้ตัวเองก็ไม่ใช่วิกลที่สมบูรณ์แบบของค่ายเทพนภาเต๋าเช่นกัน ทั้งสองดูเหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ให้ความร่วมมือกันดีมากๆแท้จริงแล้วต่างฝ่ายต่างก็แอบระแวงและระมัดระวังซึ่งกันและกันอยู่ ตั้งแต่ยุคไทชูเป็นต้นมาหอคอยนภากาศก็มี12ชั้นมาโดยตลอด ตั้งแต่ยุคไทชูจวบจนปัจจุบันหลัวซิวและลู่ยู่จือจักกลายเป็นคนแรกที่ย่างกรายสู่ชั้นที่13ของหอคอยนภากาศ สำหรับหอคอยนภากาศหลัวซิวเข้าใจดีมากว่าตนรู้ดีไม่เท่าลู่ยู่จือ ดังนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นคนแรกที่เข้าไปเช่นกันแต่เป็นการมองดูเงาร่างของลู่ยู่จือหายเข้าไปในทางเหนือนพาจากนั้นเขาถึงจะเดินตามเข้าไป แหงนหน้ามองขึ้นไปปริภูมิฟ้าดินในชั้น13มีตรีภพที่เก่าแก่เชี่ยวกรากและมีอากาศที่คลุกเคล้าและสิ่งธรรมชาติต่างๆปรากฏอย่างต่อเนื่อง มีเงาดำร่างหนึ่งหายไปจากตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลออกไปอย่างรวดเร็วนั่นคือเงาหลังของลู่ยู่จือเขามาถึงชั้น13ของหอคอยนภากาศก่อนหลัวซิว19อีกทั้งหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วก็หายจากไปไกลภายในพริบตาเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสาเหตุที่เขาทุ่มเทพลังจิตมาที่นี่นั้นเขามาเพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่าง หลัวซิวไม่ได้ไล่ตามลู่ยู่จือไป แต่เป็นการเลือกที่จะบินไปยังอีกทิศทางหนึ่ง หลังจากผ่านไปพักหนึ่งจู่ๆเขาก็มองเห็นคูเมืองที่ใหญ่โตมโหฬารแห่งหนึ่งภายในคูเมืองดังกล่าวมีชี่มรณะที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าม้วนซัดปตุยานมรณะแข็งแกร่งที่นับไม่ถ้วนรวมกันอยู่ในเมืองดวงตาสีแดงเถือกทั้งหลายเพ่งมองไปทางหลัวซิว เมืองคงกระพัน ด้านบนคูเมืองแห่งนี้มีธงแห่งชัยชนะโบกสะบัดด้านบนมีคำว่าเมืองคงกระพันสีแดงเถือกตัวใหญ่ๆเขียนติดอยู่ ผู้ใดบังอาจบุกรุกเข้ามาในสถานนอนหลับไหลของบรรพศักดิ์สิทธิ์จับกุมตัวมันมา มียานมรณะตัวหนึ่งที่ร่างกายสูงใหญ่เอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งถัดจากนั้นก็มีรชนีปีศาจมรณาทั้งหลายที่มีชี่มรณะแฝงซ่อนอยู่ยิงออกมาจากเมืองคงกระพันครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วม้วนซัดไปทางหลัวซิว ตุ้ม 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 หลัวซิวเรียกเตากลั่นนภาจือเซียวออกมารชนีปีศาจทั้งหลายพุ่งชนเข้ากับเตาเซียนแสงอัคคีที่รุนแรงระเบิดแตกแต่กลับไม่สามารถทำลายเกราะป้องกันของเตาเซียน และในเวลานี้เองก็มียานมรณะจำนวนมากคำรามพลางพุ่งออกมาจากเมืองคงกระพันยานมรณะเหล่านี้มีสภาพรูปร่างที่แตกต่างกันมีทั้งร่างมนุษย์ร่างมารและมีร่างปีศาจด้วย เอกลักษณ์ที่เหมือนกันของยานมรณะทั้งหมดนี้ก็คือมีชี่มรณะที่เข้มข้นลอยวนเป็นเกลียวอยู่รอบกายไม่มีคลื่นออร่าชีวิตเลยแม้แต่น้อย หลัวซิวเพิ่งมาถึงชั้นที่13ของหอคอยนภากาศซึ่งไม่เข้าใจสถานการณ์ของที่นี่เลยด้วยซ้ำเมื่อเห็นยานมรณะที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่พุ่งข้าเข้ามาเขาไม่ได้ถดถอยแต่อย่างใดแต่เป็นการก้าวเท้าเผชิญหน้าเข้าไป โครม เสียงระเบิดที่ดังกระหึ่มดังขึ้นยานมรณะตัวหนึ่งที่มีศักยภาพเทียบทัดเทพมารระดับ9ถูกหลัวซิวใช้กำปั้นหนึ่งโจมตีจนกระเด็นออกไปชี่มรณะที่ผนึกรวมอยู่บนตัวระเบิดแตกจนเสียงดัง ในขณะเดียวกันก็มียานมรณะอีกนับร้อยตัวปลดปล่อยพลังอมตะต่างๆออกมาทว่าศักยภาพของยานมรณะเหล่านี้ไม่มีตัวใดที่บรรลุถึงราชาเทพระดับ9เลยพลังโจมตีของพวกมันก็ไม่สามารถทำอะไรเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งของหลัวซิวได้ด้วยซ้ำ ตุ้ม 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 ทุกครั้งที่เสียงตุ้มดังลั่นขึ้นมาครั้งหนึ่งก็จะมียานมรณะตัวหนึ่งถูกต่อยจนกระเด็นออกไปมียานมรณะบางตัวยิ่งถูกต่อยจนระเบิดร่างกายแตกสลาย กลายเป็นชี่มรณะครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วสลายหายไปในอนัตตา แต่ว่ายานมรณะที่คำรามพลางพุ่งออกมาจากเมืองคงกระพันมีมากเกินไปเพียงพริบตาเดียวหลัวซิวก็จมหายไปในยานมรณะถึงแม้จะมียานมรณะถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่ยังมียานมรณะที่มากกว่ากระโจนเข้ามาทำให้ผนึกพื้นที่รอบกายหลัวซิวจนมิดชิด อัคคี เพียงชั่วพริบตาเดียวอัคคีเทพที่ไร้ขอบเขตก็ลุกลามไปทั่วท้องฟ้ามีเปลวไฟลุกโชนออกมาจากเตากลั่นพาจือเซียวเป็นวงกว้างทำการแผดเผาอนัตตาโดยรอบนับหมื่นไมล์จนกลายเป็นแดนอัคคีที่ร้อนเผา หลัวซิวยึดกุมวิถีไร้ลักษณ์จนบรรลุถึงระดับของเกณฑ์ราชาเทพระดับ9แล้วซึ่งนั่นก็หมายความว่าพลังเกณฑ์ธาตุไฟที่เขาปลดปล่อยออกมาก็บรรลุถึงระดับขั้นที่แทบจะสามารถเทียบทับพลังโจมตีของราชาเทพระดับ9อย่างแน่นอน มีเพียงผู้ที่อยู่ต่ำกว่าราชาเทพระดับ9เท่านั้นถึงจะสามารถเข้ามาในหอคอยนภากาศและนี่เป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่สามารถทำลายได้ซึ่งยานมรณะที่อยู่ชั้น13ของหอคอยนภากาศก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้ภายในเสี้ยววินาทีที่อาณาจักรเปลวไฟระเบิด ก็มียานมรณะจำนวนมากถูกแผดเผาจนกลายเป็นฝุ่นผง ตุ้ม มีเงาดำร่างหนึ่งจุติลงมาจากฟ้าเท้าทั้งสองข้างย่ำลงบนกำแพงเมืองคงกระพันคูเมืองที่เก่าแก่แห่งนี้จึงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงครั้งหนึ่ง จากการที่วิชากลั่นร่างกลืนเศษค่อยๆพัฒนาขึ้นทุกวันร่างเนื้อของหลัวซิวเทียบทัดพันราชาเทพระดับ9แล้วซึ่งหนักอึ้งจนน่ากลัวในวันธรรมดาเขาล้วนอยู่ในสภาวะปิดบังศักยภาพและทันทีที่ระเบิดกำลังรบทั้งหมดออกมาร่างเนื้อของเขาหนักอึ้งมากจนยิ่งสามารถบดขยี้ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คูเมืองแห่งนี้ก็เป็นอาวุธเทพของขลังชิ้นหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน สายตาของหลัวซิวกวาดมองเมืองคงกระพันแห่งนี้ภายใต้การม้วนซัดของอัคคีเทพทำให้ยานมรณะที่อยู่ที่นี่ล้วนถูกเขาทำลายล้างและนึกไม่ถึงเลยว่าเมืองคงกระพันแห่งนี้จะสามารถรองรับความหนักร่างเนื้อของเขาได้ด้วย จึงแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นของขลังที่ไม่ธรรมดาชิ้นหนึ่ง ในพื้นที่ชั้น 13 ของหอคอยนภากาศออร่าเกณฑ์มรณานิพพานเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดเมืองคงกระพันแห่งนี้ก็เป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีเกณฑ์ความตายแฝงซ่อนอยู่เช่นกัน อย่างน้อยก็เป็นพันมกุฎเทพระดับ 9 ชิ้นหนึ่ง แต่ทว่าจากการที่เวลาล่วงเลยไปอย่างยาวนานพลานุภาพของเมืองคงกระพันแห่งนี้ลดฮวบแทบจะร่วงหล่นลงมาเป็นพันราชาเทพระดับ 9 แล้ว วิชากลั่นร่างกลืนเศษ หลัวซิวยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาประสานอินกลางหน้าอกจู่ๆตรงจุดศูนย์กลางที่เขายืนอยู่ก็กลายเป็นระลอกคลื่นลูกหนึ่งก่อนจะทำการดูดกลืนดูดซาบพละกำลังที่แฝงซ่อนอยู่ในเมืองคงกระพันแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ร่างเนื้อของเขาบรรลุถึงราชาเทพระดับ9ขั้นสูงตั้งนานแล้วหลังจากพละกำลังในเมืองคงกระพันแห่งนี้ถูกเขาดูดซาบกลั่นแปรโดยสิ้นเชิงแล้วร่างเนื้อเขาก็ยังไม่สามารถทลายพันธนาการได้อยู่เช่นเคยไม่สามารถก้าวเข้าสู่ร่างมกุฎเทพระดับ9เมืองคงกระพันกลายเป็นฝุ่นผงในขณะที่หลัวซิวกำลังจะออกเดินทางไปสำรวจสถานที่อื่นๆต่ออยู่นั้นจู่ๆเขาก็พบว่ามีเมฆครึ้มกลิ้งไหลอยู่กลางนภาที่อยู่ห่างไกลออกไปชี่มรณะมโหฬารพันลึกดั่งมังกร มีเงาร่างนับร้อยเป็นประกายระยิบระยับอยู่ในชี่มรณะที่มโหฬารพันลึกซึ่งเงาดำทุกร่างล้วนนั่งควบอยู่บนมารร้ายมรณะตัวหนึ่ง มีพลังออร่าที่ทรงพลังตลบฟุ้งอยู่รอบกาย ยานมรณะระดับเทพมารระดับ9ขั้นสูงนับร้อยตัว หลังจากหลัวซิวแผ่ขยายตัวสำนึกออกไปแล้วสัมผัสภาพเหตุการณ์ดังกล่าวได้สีหน้าเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างควบคุมไม่ได้เช่นกันต่อให้กำลังรบของเขาจะเทียบทัดราชาเทพระดับ9แต่ถ้าเกิดถูกเทพมารระดับ9ขั้นสูงที่มากมายขนาดนี้รุมโจมตีแล้วก็เขาก็ทำได้เพียงหลบหนีอย่างเอาเป็นเอาตายแน่นอน ในขณะเดียวกันเขายังสังเกตเห็นอีกด้วยว่าผู้ที่กำลังถูกยานมรณะเทพมารระดับ9ขั้นสูงนับร้อยตัวไล่ล่าก็คือลู่ยู่จือ ลู่ยู่จือเป็นร่างที่ผู้แกร่งเลิศกลับชาติมาเกิดซึ่งภูมิหลังของเขายิ่งใหญ่กว่าหลัวซิวมากลู่ยู่จือในภพชาตินี้ฝึกถึงแดนเทพมารระดับ8ขั้นสูงแล้ว ผลการฝึกตนอยู่เหนือหลัวซิวหนึ่งแดนเล็กศักยภาพก็ลึกซึ้งมากจนไม่อาจคาดเดาได้ แม้นจะไม่แน่ชัดว่าขีดจำกัดศักยภาพของลู่ยู่จืออยู่ที่ใดแต่ก็สามารถเทียบทัดราชาเทพระดับ9ได้อย่างแน่นอนทว่าวินาทีนี้เขาก็ถูกไล่ล่าจนหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ดีสภาพดูจนตรอกเล็กน้อย ผู้เพื่อนยุทธลู่เจ้าทำเรื่องสิ้นมโนธรรมอะไรมากันแน่ถึงขั้นถูกยานมรณะที่มากมายเช่นนี้ไล่ล่า หลัวซิวกระโดดขึ้นฟ้า มาถึงข้างกายลู่ยู่จือพลางหัวเราะพลางถามทุกคนล้วนฟังออกกันทั้งนั้นแหละว่าภายในคำพูดนี้ของเขามีความถักถางปนอยู่เล็กน้อยเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีเลสในบางอย่างต่อลู่ยู่จือ ผู้เพื่อนยุทธหลัวหยุดล้อเล่นได้แล้วข้าแค่มาเดินเที่ยวที่นี่อย่างเรื่อยเปื่อย จากนั้นก็บังเอิญประสบพบเจอกับปัญหาได้โปรดผู้เพื่อนยุทธช่วยข้าอีกแรงหนึ่งด้วย ราวกับลู่ยู่จือไม่รู้ว่าหลัวซิวกำลังเหน็บแนมพูดคุยกันอย่างมีความสุขดั่งมิตรสหายที่คบหากันมานานหลายปี ในเมื่อเจ้าและข้าร่วมมือกันย่อมต้องร่วมแรงร่วมใจกันต่อต้านข้าศึกอยู่แล้วผู้เพื่อนยุทธลู่มีตำรับยาของยาเซียนพาเต๋าหรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามดังกล่าวลู่ยู่จือก็ขมวดคิ้วลงเล็กน้อยอย่างสังเกตเห็นได้ยากเขานึกไม่ถึงจริงๆว่าหลัวซิวจะใช้โอกาสนี้มารีดไถตน เขาคือผู้สูงส่งแห่งโลกเสวียนในอดีตเกณฑ์ที่ตัวเขาฝึกย่อมต้องเป็นธรรมเวทเสวียนอยู่แล้วซึ่งเป็นตัวแทนขั้นสูงสุดของเกณฑ์ปริภูมิดั้งเดิม แต่เมื่ออยู่ภายใต้การผนึกจากออร่าของยานมรณะเทพมารระดับ9ขั้นสูงนับร้อยตัวปริภูมิล้วนผูกผนึก เขาไม่สามารถใช้พลังอมตะปริภูมิเพื่อหลบหนีได้เลยด้วยซ้ำ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาหากผู้เพื่อนยุทธหลัวต้องการละก็ข้ามีตำรับยาหนึ่งชุดจริงๆลู่ยู่จือแค่ลังเลใจเพียงชั่วขณะจากนั้นเขาก็โยนม้วนหยกชิ้นหนึ่งที่เก่าแก่มากๆไปให้หลัวซิว สิ่งที่บันทึกอยู่ภายในม้วนยกชิ้นนี้ก็คือตำรับยาของยาเซียนพาเต๋ายิ่งกว่านั้นคือยังมีวิชายาพิเศษที่เหมาะสมด้วยทว่าต้นยาเซียนจำนวนมากที่ต้องใช้ในการกลั่นตำรับยาชุดนี้ล้วนเป็นต้นยาเซียนที่สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคสมัยที่เก่าแก่แล้วซึ่งไม่คงอยู่ในยุคปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้ตำรับยาชุดนี้จึงไม่มีประโยชน์อะไรต่อลู่ยู่จือเลยมิหนำซ้ำตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเรื่องกลั่นยาเช่นกัน ดังนั้นถึงได้มอบมันให้หลัวซิวอย่างใจกว้างเช่นนี้ ของดีแฮะ หลัวซิวหัวเราะแห่ๆก่อนจะพลิกมือเก็บม้วนหยกแล้วพูดผู้เพื่อนยุทธลู่เจ้าไปก่อนเลยเดี๋ยวข้ารั้งท้าย ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นหลัวซิวก็พุ่งตรงไปทางยานมรณะเทพมารระดับ9ขั้นสูงนับร้อยตัวนั่นโดยตรง แม้แต่ตัวลู่ยู่จือเองก็ตกใจในพฤติกรรมดังกล่าวของหลัวซิวจนสะดุ้งเช่นกันหากพุ่งเข้าไปอย่างบุ่มบ่ามเช่นนี้แล้วก็ ทันทีที่ถูกยานมรณะนับร้อยตัวกักขังก็แทบจะไม่มีโอกาสหนีรอดออกมาได้เลย แต่ลู่ยู่จือเบื่อที่จะไปสนใจความเป็นความตายของหลัวซิวในเมื่อมีคนช่วยตนรั้งท้ายเขาจึงรีบกระตุ้นความเร็วให้รวดเร็วถึงขีดสุดแล้วบินหนีไปด้านหน้าขอแค่บินหนีออกไปจากขอบเขตที่แน่นอนแล้วก็จะสามารถหลุดพ้นจากการผนึกของปริภูมิเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็จะสามารถโคจรพลังอมตะปริภูมิเพื่อเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างง่ายดาย ตราสรรพสิทธิ์ หลัวซิวกางแขนทั้งสองข้างออกเพียงพริบตาเดียวก็มีวิถีนับหมื่นพรั่งพรูออกมามีพลังอมตะต่างๆที่ลึกลับและมหัศจรรย์ถึงขีดสุดถูกปลดปล่อยออกมาคำรามปานน้ำหลากแล้วม้วนซัดไปทางยานมรณะนับร้อย มียานมรณะนับร้อยแต่พลังอมตะที่ถูกกระตุ้นออกมาจากตราสรรพสิทธิ์ของเขากลับมีเป็นหมื่นพลังอีกทั้งพลานุภาพของทุกพลังตะก็แทบจะใกล้เคียงกับพลังโจมตีของผู้แข็งแกร่งราชาเทพระดับ9ด้วย ตุ้มตุ้มตุ้ม เสียงระเบิดที่สะเทือนฟ้าสะเทือนเดือนดังก้องอยู่ในฟ้าดินอนัตตาภายใต้การโจมตีปราบปรามของตราสรรพสิทธิ์สภาพของยานมรณะนับร้อยน่าอนาถทว่าพวกมันกลับร่วมมือกันดีมากๆประกอบเป็นค่ายรบ จึงเสียหายไม่มากนัก แต่ว่าหลังจากพลังอมตะของตราสรรพสิทธิ์สลายหายไปแล้วเงาร่างของหลัวซิวก็หายไปเช่นกันยานมรณะนับร้อยเหมือนยืนเหม่อลอยอยู่กลางนภาเข้าสู่สภาวะเฉื่อยชาหลังจากผ่านไปพักหนึ่งถึงจะย้อนกลับไปยังเส้นทางเดิมไม่รู้ว่าควรไปที่ใดดี เจ้าหมอนั่นถูกกำจัดทิ้งแล้วหรือ ลู่ยู่จือที่บินหนีออกไปไกลมากๆแล้วหยุดเคลื่อนที่เขาก็ได้ยินเสียงระเบิดลั่นฟ้าที่สะท้อนมาจากด้านหลังเช่นกันแผ่ขยายตัวสำนึกออกไปเมื่อสังเกตเห็นว่ายานมรณะนับร้อยย้อนกลับไปยังเส้นทางเดิมแววตาเขาก็ดูหวัดหวั่นขึ้นมากระทันหัน ชั่ว เสี้ยววินาทีที่ลู่ยู่จือหันหน้ากลับไปเขาก็เห็นว่าเงาร่างของหลัวซิวมายืนอยู่ด้านหลังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อเห็นรอยยิ้มจางๆตรงมุมปากหลัวซิวจึงทำให้ลู่ยู่จือเข้าใจแล้วว่าแม้นเขาเมื่อชาติปางก่อนจะบรรลุถึงแดนผู้แกร่งเลิศแต่เมื่อเปรียบเทียบกับไท่ซ่างฉิงที่ได้รับสมญานามว่าเป็นหนึ่งเดียวตลอดกาลและพรสวรรค์เป็นหนึ่งแล้วเขาก็แตกต่างจากฝ่ายตรงข้ามไม่น้อยเลย หากไม่ใช่เพราะไท่ซ่างฉิงทลายกงล้อวัฏจักรกรรมแล้วดับสลายสูญสิ้นแล้วก็คนดังกล่าวต้องกลายเป็นผู้แกร่งเลิศได้อย่างแน่นอน และยิ่งมีโอกาสบรรลุถึงแดนประมุขเต่าด้วย เขาอยากถามมากๆว่าหลัวซิวทำเช่นนี้ได้อย่างไร อย่างไรเสียต่อให้ผลสำเร็จเมื่อชาติปางก่อนจะสูงมากเพียงใดศักยภาพที่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ในภพชาตินี้ก็ถูกจำกัดโดยแดนผลการฝึกตนของตัวเองเช่นกันยานมรณะนับร้อยตัวนั่นเป็นเทพมารระดับ9ขั้นสูงทุกตัวเลยนะยิ่งกว่านั้นคือพลังอำนาจนี้สามารถสังหารราชาเทพระดับ9ได้แล้ว ผู้เพื่อนยุทธลู่ข้าคิดว่าเราควรมาพูดคุยกันดีๆหน่อยแล้วล่ะ ไม่รอให้ลู่ยู่จือได้สอบถามหลัวซิวก็เป็นฝ่ายที่เอ่ยปากพูดก่อนแล้วเขาเข้าใจดีมากๆว่าสาเหตุที่ลู่ยู่จือลงมือปฏิบัติการทันทีที่เข้าสู่ชั้น 13 ของหอคอยนภาอากาศนั้นลู่ยู่จือต้องทราบเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้โดยที่ผู้อื่นไม่ทราบแน่นอน